So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have no fucking rhyme, not even rap verse.
ครับสวัสดีครับก็อยู่กันช่วงสรรหาทำนะครับ วันนี้ก็วันดีได้มีโอกาสเอาเจ้ารถสองคันนี้มาทำคอนเทนต์นะครับที่สัตหีบและนี่ก่อนถึงสัตหีบนะครับ ก็ จะเป็นร้านข้าวแกงนะครับ ชื่อร้านติดลม บอกเลยว่า signature ของเขานี่คือกะเพราปูไข่ดาวนะครับ อยู่ตรงข้างในปั๊มคาวเทคนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าน่าทานแค่ไหนครับไปฮะ และนี่คือเมนูข้าวแกงต่างๆ มีทั้งข้าวแกงแล้วก็ข้าวเป็นจานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยแกงเขียวหวานอะไรคือมีหมดเลย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ ก็ใครแวะมาสัตหีบก็แวะมาทานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดกะเพราปูไข่ดาวนะครับผมไปฮะ และนี่ก็คือกะเพราปูไข่ดาว น่าทานมากครับ นี่กะเพราหมูตุ๋นครับ ข้าวผัดปูฮะ เนื้อปูเน้นๆ ลุยฮะ หน่อไม้ฮะ อร่อยมาก ฝากด้วยครับ